ครับ ก็วันนี้นะครับก่อนที่เราจะให้ฟังเพลงบ้าๆบอๆของวันนี้ เราจะสาธยายสักนิดหนึ่งนะครับ ก็ ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณคนที่ช่วยแปลให้นะครับ คุณ Kagome ครับอยู่ไหมครับ
ค่ะ <laughs> ค่ะสวัสดีค่ะ
ก็ ครับคุณ Kagome นะครับก็จะใช้
ค่ะ
มิล่าแม็กซ์เวลอยู่นะครับณบัดนี้
อะไรอะไรเฟอร์วิลาแม็กเวลแล้วคะคุณ
ก็เราแคปหน้าจอของคุณอยู่ณเวลานี้นะครับ
จ้ะ ฮะ แคปด้วยเหรอ
แคปซีก็เห็นแบบเป็นประกายประกายออร่าออกมาจากอวตารของคุณนะครับ
เออค่ะพี่จูดค่ะ
ก็ตอนนี้น้องอีกคนนึงก็ไม่สบายอยู่นะครับน้องอัลวินของเราเพราะว่าตอนนี้นั่งป่วยอยู่เพราะอากาศร้อนนะครับก็เลยปิดไมค์หนีไปแล้ว
ค่ะ
<laughs> ก็จริงๆเพลงนี้ก็มีคนอีกคนนึงช่วยเกลาเนื้อโรมันจิให้ก็
แย่นะคะ อืม
น้องซากุระจัง
แล้วจ้ะ
ก็ช่วยกันเกลาก็ขอบคุณมากๆเลยไม่งั้นก็พี่ก็ไม่รู้ว่าจะเอาอะไรมาร้องเพราะแบบบ้าเห่อมากอยากร้องเพลงนี้
อืม
<laughs> เพราะแบบเพลงนี้ก็แบบคอรัสมั่ว มั่วกระจายเลยไม่ใช่มั่วกระจายก็แบบเผาอ่ะอัดแค่วันเดียว <laughs> แล้วก็มีตอแหลแอปเบลเลย
ได้ข่าวว่า ได้ข่าวว่า
<laughs> พยายามจะแอปเบลคีผู้หญิง
ฟังเองเอาฟังเอาเองดีกว่านะว่าจะฝันร้ายแค่ไหน
<laughs> ฝันร้ายเลยเหรอไม่ดีมั้งอ่ะอะไรกันเราอุตส่าห์จะให้ทุกคนฝันดีกับเสียงน่ารักน่ารักของเรา
อ๋อ <coughs>
ก็
นิดนึง
เพลงนี้ก็ที่จริงก็ แปลไปนิดนึงละก็เดี๋ยวว่าจะทำเวอร์ไทยด้วยก็เห็นมีคนเคยถามใน wall page ของ Thai-Fandub อะว่าจะมีแปลของดราม่าซีดีไหม
อืม
ก็ว่าเดี๋ยวคงจะแปลแหละครับแต่ว่าคงสักพักแล้วกัน
อืมอืม
<laughs> ก็ขอบ้าๆบอๆไปก่อนช่วงนี้เพิ่งปิดเทอมก็ขอบ้าๆบอๆไปก่อนก็ เข้าสู่เพลง
ครับผมปล่อยแก่กันนะ
ใช่ปล่อยแก่ก่อนฮะ <laughs> ก็เดี๋ยวเข้าสู่เพลงก่อนเลยแล้วกันครับก็ขอบคุณที่ยังไงดีวะที่ทุกคนจะรับฟังเพลงบ้าๆบอๆของเราครับ
เออ
<laughs> เข้าเรื่อง ถ้างั้นก็ขอเชิญรับฟังเพลงประกอบดราม่าซีดีของ Dog Days ได้เลยครับ
眩しい輝き、情熱燃やして
始まってるの、新しい夢の道のりが。
遥かな空に願いを込めたらすぐに行こう。風の音に耳を立てよう。駆け出そう広い大地、道しるべは心の中。
思い描く希望。
思い描く希望に届くように。
一人なら叶わない夢、手と手つなげていけばきっとね、掴めるはず、信じているから。どんな時も前を見て耳を立てて背筋と尻尾を伸ばしてまっすぐにね、夢に向かうこの道を一緒に走ろう。